รายได้ทางเดียวไม่พอแล้วค่ะ ทุกคนลองคิดดูนะ เราทำงานเป็นพนักงานประจำ เงินเดือนขึ้นปีหนึ่ง 3% แต่ของกินของใช้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 10% คิดว่าเราจะอยู่ได้ไหม ลองคิดตามอีกนะคะ ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เราตกงานแล้วเราจะอยู่ยังไง ความจริงแล้วเนี่ยการที่เรามีอาชีพที่สองหรือว่ามีอาชีพสำรองเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องเสียเวลามากมาย ในทางกลับกันนะคะ อาชีพเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยเราวางแผนชีวิตเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิษเศรษฐกิจ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราได้เห็นแล้วเนาะว่าพิษเศรษฐกิจอันตรายกับพวกเรายังไง วันนี้เรายังมีแรงยังมีเวลาให้เราเริ่มคิดแล้วก็เริ่มนึกถึงอาชีพที่สองดีกว่า ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราจริงๆ อย่างน้อยถ้าเราล้มเนี่ยเราไม่ล้มบนพื้นแน่นอน